สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย เป็นองค์การคนพิการระดับชาติด้านคนตาบอด และเป็นองค์กรที่มุ่งมั่นในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดทั่วประเทศ โดยมีสมาชิกกว่า 20,000 คน และองค์กรเครือข่ายกว่า 100 องค์กรที่ทำงานร่วมกันในภูมิภาค สมาคมมุ่งมั่นที่จะผลักดันให้คนตาบอดได้มีงานทำและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ในส่วนของสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับ เรามีบทบาทในการผลักดันนะครับ เรื่องของการส่งเสริมอาชีพให้กับคนตาบอดทั่วประเทศ คนตาบอดเนี่ยก็จะได้รับการฝึกอบรมอาชีพในด้านต่างๆ เพื่อจะได้มีรายได้เลี้ยงดูตัวเอง ในขณะนี้นะครับ สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยของเรานะครับกำลังผลักดันในเรื่องของ มาตรา 33 และ 35 นะครับ เพื่อให้คนตาบอดได้มีโอกาสมีงานทำนะครับ เราคาดหวังว่าสถานประกอบการนะครับนายจ้างนะครับ หรือหน่วยงานราชการเองเนี่ยนะครับจะเปิดโอกาสนะครับให้กับคนตาบอดนะครับได้มีงานทำไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการเข้าไปทำงานเป็นลูกจ้างในสถานประกอบการหรือหน่วยงานราชการนะครับ หรือเป็นการส่งเสริมให้คนตาบอดมีงานทำในอาชีพอิสระที่เขามีความถนัดทำอยู่ในชุมชนในครอบครัวของเขาได้ เราตั้งใจนะครับที่อยากจะให้คนตาบอดเนี่ยครับสามารถทำงานมีรายได้เลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูครอบครัวนะครับใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคนอื่นในสังคมได้อย่างปกติสุขอย่างมีคุณค่าแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะช่วยผลักดันพัฒนาสังคมชุมชนนะครับให้ดีขึ้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พุทธศักราช 2550 และฉบับแก้ไขเพิ่มเติม พุทธศักราช 2556 กำหนดให้สถานประกอบการที่มีพนักงานตั้งแต่ 100 คนขึ้นไป ต้องจ้างคนพิการเข้าทำงาน 1 คน หรือส่งเสริมให้คนพิการมีงานทำ โดยนายจ้างจะได้รับสิทธิลดหย่อนภาษีตามกฎหมาย นี่เป็นก้าวสำคัญที่เปิดโอกาสให้คนตาบอดมีอาชีพ มีความภาคภูมิใจ และเป็นพลังสำคัญในสังคม หนึ่งในโครงการสำคัญของสมาคม คือโครงการจ้างงานเชิงสังคม ที่ดำเนินการจ้างนักส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดจำนวน 200 คนทั่วประเทศ เพื่อทำหน้าที่ให้คำปรึกษาและช่วยเหลือคนตาบอดในท้องถิ่น
สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยเองเนี่ยนะฮะเราได้ส่งเสริมนะครับให้คนตาบอดได้ฝึกอบรมนะครับอาชีพต่างๆ เพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพสนับสนุนนะการทำงานนะการมีรายได้ของคนตาบอดนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับนายจ้างหรือสถานประกอบการนะครับที่ได้ปฏิบัติตาม กฎหมายมาตรา 33 34 และ 35 เป็นส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้คนตาบอดและคนพิการประเภทอื่นๆนะฮะได้ มีงานทำมีอาชีพมีศักดิ์ศรีมีคุณภาพชีวิตที่ดีของคนตาบอดและคนพิการ ขอขอบคุณมากครับ
สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย ยังมีหมอนวดตาบอดที่เรียนจบหลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพ ซึ่งส่วนใหญ่จะให้บริการนวดบำบัดอาการออฟฟิศซินโดรมเพื่อช่วยบำบัดอาการปวดเมื่อยของพนักงานที่ทำงานในออฟฟิศลดอาการปวดเมื่อยและเสริมประสิทธิภาพในการทำงาน
ตอนนี้คนที่ทำงานในออฟฟิศค่ะจะมีปัญหาเรื่องของออฟฟิศซินโดรมการปวดคอบ่าไหล่จ้างมาตรา 35 เพื่อไปนวดที่ทำงานของบริษัทเนี่ยแหละค่ะ ก็ขอขอบคุณทางสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยค่ะ ที่ ได้ให้โอกาสคนตาบอดได้มีการทำงานในครั้งนี้ และก็ได้หาบริษัทที่ช่วยเหลือคนตาบอดของเราให้เราได้มีงานทำอะค่ะ
สำหรับคนตาบอดที่ต้องการประกอบอาชีพที่บ้าน ตัวอย่างสำคัญที่ทำสำเร็จในตอนนี้ คือสมาคมได้ผลักดันให้มีโครงการเพาะเห็ดนางฟ้าในชุมชน ซึ่งเห็ดนางฟ้าเป็นที่นิยมบริโภค สามารถสร้างรายได้ให้คนตาบอดและครอบครัวเป็นอย่างมาก อีกหนึ่งอาชีพที่สมาคมได้ส่งเสริม คือการทำไม้กวาดดอกหญ้า เรามีการอบรมให้คนตาบอดมีทักษะ สามารถทำไม้กวาดดอกหญ้า เพื่อจำหน่ายในชุมชนและทางออนไลน์ สร้างรายได้และเป็นที่นิยมมากในชุมชนขณะนี้
เขาทำโครงการขึ้นมา มีนักเรียนเราก็ไปเรียน ดูว่ามันสร้างรายได้ดี ดิฉันก็เลยไปขอโครงการมาจากพมจ.เอานักเรียนที่ไปเรียนมาน่ะให้เป็นวิทยากร สอนพวกเราค่ะ ขอเชิญชวนนะคะ ท่านที่ยังไม่ได้เรียนก็ขอเชิญมาเรียนนะคะ มันไม่ได้ยากอย่างที่พวกเราคิดค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้สนับสนุนที่ช่วยสนับสนุนที่ช่วยมาซื้อไม้กวาดของพวกเรา เพราะมันเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนตาบอด ให้มีรายได้เลี้ยงครอบครัว เลี้ยงตนเองให้อยู่ในสังคมที่ดีได้ค่ะ
โครงการปักจิตปักใจ เป็นการฝึกคนตาบอด ปักผ้าแบบซาชิโกะ ซึ่งสามารถนำไปปักบนผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น กระเป๋า สมุดโน้ต และกล่องทิชชู่ เพื่อนำไปจำหน่ายเป็นของฝากหรือของที่ระลึกได้
การปักผ้าถ้าเราใส่ใจหรือตั้งใจแล้วก็จะไม่ยากค่ะ ต่อไปเราก็จะปักผ้าได้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็อยากฝากเพื่อนๆนะคะ ให้มาเข้าร่วมโครงการนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ บริษัททุกบริษัทที่จ้างงานมาตรา 3335 หรือจ้างคนพิการที่ปักผ้าให้เขามีอาชีพ มีรายได้เสริม ทางดิฉันและสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย ก็ขอขอบคุณและหวังว่าท่านคงอุปการะและให้โอกาสพวกเราให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
นอกจากนี้ นายจ้างหรือสถานประกอบการ อาจสนับสนุนด้วยการซื้อสินค้าที่ผลิตโดยคนพิการ โดยใช้สิทธิตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ มาตรา 35 วงเล็บ 7 สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยได้ส่งเสริมให้คนตาบอดผลิตสินค้า ได้แก่ ผลิตภัณฑ์จากโครงการปักจิตปักใจ ซึ่งคนตาบอดสามารถปักผ้าเป็นลวดลายต่างๆได้ หรือจะเป็นการทำไม้กวาดดอกหญ้าที่ทำโดยฝีมือคนตาบอด นอกจากนี้ยังมียาหม่องสมุนไพร เครื่องประดับจากหินมงคลเป็นต้น สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย พร้อมแล้วที่จะส่งเสริมการจ้างงานและสร้างอาชีพที่ยั่งยืนให้กับคนตาบอดทั่วประเทศ เพื่อให้คนตาบอดได้มีชีวิตที่มีคุณค่าและมีรายได้ เพื่อเลี้ยงดูตนเองและครอบครัว หากสถานประกอบการใดสนใจ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการจ้างงานคนตาบอด หรือต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย หมายเลขโทรศัพท์ 02 246 3835 ในวันและเวลาทำการ เพราะเรามั่นใจว่า คนตาบอดทุกคนสามารถเป็นพลังสำคัญในสังคมได้